เล่นเกม Minecraft ดีกว่า มาดูกันว่า บ้านของฉันยังอยู่หรือเปล่า มาแสนที่จะสงครามมาดูกัน ว่าจะอยู่หรือเปล่านะ อ้าวลืมนี่หว่าอ้าวสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่อง FIFA Cat Nap โอเคนั่นเอง วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับ ไป เอ้าทำไม่ได้ งั้นกดออกกันก็แล้วกันปิดทั้งหมด ไม่ฟังเลย บอกว่าปิดทั้งหมดนี่ อุ้ยเหี้ยนี่โอ้ยโอเค เข้าใหม่ มาเล่นต่อเลยไม่รู้ว่าครั้งนี้จะได้หรือเปล่าทุกคน มา ตอนนี้เสียงมันดังหน่อยนะ รู้ไหมทำไมถึงผมต้องพูดเสียงเบาๆ ปกติอะถ้าเกิดปกติอะผมจะพูดเสียงแรงๆหน่อยใช่ไหมพูดเสียงดังๆหน่อยใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมต้องพูดเสียงเบาๆเพราะว่าอยู่ที่วัดไม่งั้น อยู่ที่วัดมาทำบุญครับ ผมอยู่ที่วัดเลยถึงผมต้องพูดเบาๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็ได้ยินเสียงผมนิดหน่อยนะครับทุกคน ไป เริ่มเลย เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยมาแล้ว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  กดอันแรกเลยนะครับ
ไปนั่งฟังพระอีกปะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเข้าไปในวัดก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดสบาบครับ อยู่ที่วัดสบาบ ตอนนี้อยู่ที่วัดสบาบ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 วัดมาดูเฮ้ยแต่ยังวะผมโฆษณาอีกแล้วว่าและว่าแล้วว่าต้องโฆษณา รออันนี้ไงได้แล้วได้แล้วไม่นะสงครามบ้านฉัน
ครับนี้ท่านก็
ดีนะที่ยังเหลือ snow golem
จบไป
snow golem ช่วยฉันไว้นะไอ้ snow golem ไม่มีหน้าเอา
จุดธูปเทียน หน้าธูปศิลาผลแล้วนะครับ
อ้าว
อันดับต่อไปขอเชิญทุกท่าน
เหี้ยดิ
กราบสักการะพระพร้อมกันครับ
ทำไม snow golem ไอ้ snow golem
ต่อไปขอเชิญตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
เดี๋ยวเขาเข้าไปในบ้าน วัดกันนะคะทุกคน
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินา
โอ้ย
สักกาเรนะธัมมังอภิปูช ยามะ
โอเคได้แล้ว
อิมิ เรนะ สังฆังอภิปูชยามะ
ไปแล้วครับทุกคน
พุทธบูชา
ขึ้นบันไดก่อน
มหาเตชะโต
โอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยนี่
ธัมม
นี่อ้าว
บูชา
ชิบเป่ง
มหาปัญโย สังฆบูชา โหติโลกนาทัง อภิปูชยามะ
โอ้โดนลาวาไม่เป็นไรซะด้วย
ข้าพเจ้าขอบูชา คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์
โอ๊ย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 อย่าทำอะไรกูโอ้ยโอ้ยอย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่า
ขอเชิญกล่าวคำไหว้พระพร้อมกันครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ใครใคร ใครใครใครได้เสียงนะเว้ยได้เสียงซอมบี้นะเว้ย
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
เฮ้ยใคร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 นั่นไงว่าแล้ว
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ว่าแล้วมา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 
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปทุกคนตั้งใจอาราธนาศีลห้าว่าพร้อมๆกันนะครับ สาธุมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจ
รอแป๊บนึงนะครับทุกคน
ศีลา นิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อย่าเพิ่งนะครับทุกคน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอ๊ะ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 โอ้โหระเบิดเลย 37 อยากจะเชื่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เฮเข้ามาแล้วนะครับอันนี้คือหน้าตา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วถ้าเกิดทำแบบนี้เอ้ยโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง
พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ทำแบบนี้ดิทุกคนทุกคนโคตรเจ๋งอะ มาเป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วเอาตอนนี้ตอนเช้าเลยด้วยวะ เฮ้ยไอ้ซอมบี้เหี้ย ตอนนี้ผมจะไม่อยากใช้อะไรนะครับ
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ
มานี่ มานี่ สเกลิตัน
Tatiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ฉันค่ะ
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ
แค่ทำแบบนี้เฉยๆ ครับทุกคน
Veramaṇī sikkhāpadaṃ
แค่ทุกอย่างมาโดนใช้เฉยๆ แค่ทำให้ทุกอย่างมาโดนใช้
Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā
ไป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  ไม่เป็นไรซะด้วย
sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
ทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งนะครับ
Veramaṇī sikkhāpadaṃ
ตอนนี้เสียงมันดังหน่อย เพราะว่าเขาสวดมนต์แล้วนะครับ
Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī
ตอนนี้เสียงดัง
sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
ตอนนี้ผมแอบอยู่นะครับทุกคน
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā
เสียงโคตรดังอ่ะทุกคนดูดิ
Veramaṇī sikkhāpadaṃ
เสียงมันจะดังอะไรขนาดนี้วะ
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
ข้างหลัง
Sīlena bhogasampadā. Sīlena nibbutiṃ yanti.
Sādhu.
Tasmā sīlaṃ
เสียงดังเนาะ
Āma bhante. Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī anattivaraṃ ayācatha.
จะระเบิดแล้วเว้ย เฮ้ย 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 ระเบิดแล้วเว้ย ไประเบิดใต้น้ำนู่น ไประเบิดน้อย
Desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
จะเป็นเหี้ย ไม่เป็นอะไรเลย โอ้ย
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato
ไม่รู้เจอ
sammāsambuddhassa.
ใส่น้ำมะพร้าวใส่ขวด แก้ว
<laughs> เกือบแล้ว ดีนะที่ทันอ่ะทุกคน
น้องเหมยมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่น้องเหมย อันนี้ชื่อพี่อะไร
ฟีฟ่า
หนูไปไหนดูดิ ได้ยินป่ะ รู้จักกันไว้นะ รู้จักกันไว้นะคะ
ทุกคน ทุกคน มันดังอ่ะ มันดังอ่ะ ดังอ่ะทุกคน เอาติด ครบแล้ว
เขาชื่อเหมย รู้จักไว้ยัง
เขาชื่อหมวยใช่ไหม
ชื่อเหมย
เหมย
หนูนั่งตรงนู้น หนูจะไปเดินเล่นก็ได้นะ เดินเล่นตรงนู้นน่ะ ไปเดินเล่นได้ ไป มือเท้าพื้นมันเลอะ อย่าใช้มือเท้าพื้น แล้วดูมือเนี่ย แล้วเดี๋ยวหนูก็เอาไปใส่ปากเนี่ย ไปล้างหลังบ้านเลย
ไม่มีทาง ตอนนี้เหลือ 62 แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมแกล้งแมงมุมไปตลกปะ มีแมงมุมอีกไหมนะ เสียงดังอ่ะ มีแต่แกะ ไม่เห็นมีแมงมุมเลย ไอแมงมุมโผล่ออกมาเถอะ งั้นไม่เป็นไร เชื่อ มืดเลยยิ่งน่ากลัว ยิ่งอยู่ในป่ายิ่งน่ากลัว ถ้าไปอยู่ที่สว่างสว่าง ถ้าไปอยู่ที่สว่างสว่าง
ร้อนเลย ไม่โดนพัดลมเลยอ่ะ เบื่อไหม โอ้ จะเปิดตรงนู้นพัดลมดีกว่าแหมเจ็บเลย
แล้วไม่เจอเลย
แล้วใครเขาล่ะ ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวว่าสัตว์ประหลาด พูดปั๊บมาปั๊บ ไอ้ซอมบี้
โอ้ ประตูวาน
ไอ้ซอมบี้ตัวเล็ก มานี่ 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 ฉันจะอยู่รวมกองกับนาย
ร้อนป่ะ ร้อนไหม ร้อนก็ไปนั่งในครัว ไปป่ะ ยายจะพาไป
ไม่เอาอะ
ไม่ถึง โห งานเขาเยอะเนาะ ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวจะเอาฟีฟ่ามานะ ฝนตกไม่มา ถ้าฝนไม่ตกแล้วค่อยมา ใส่หมอที่สวยแต่เดียว ไม่รู้
โยมโนโลกวิทูอนุตตโร
วันนั้นขี่รถมอเตอร์ไซค์เลย
ปุริสดัม
โมสวยด้วยนะ
นาทิตาทาเทวมโนทานังโตภะคะวาติสวะ
แล้วลูกเขาก็
เนติโกอากาลิโก
อ๋อก็แซงเปล่า
วิปัสสิโก
อ๋อมันมากับสาวคนนึง
โอปนยิโก
สาวคนนี้แซงก็แซง
ปัจจัง เวทิตาโพวิโยเยติสุปฏิปัน
เอ้ยแต่เงินเขาอ่ะ
สาวกสังโฆ
เงินเขา 10,000อะเงินแสนเนี่ย
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
แต่ก็น้องมันก็พูดไทยได้เป๊ะน้องมันยังไม่นั่นนะ
สกสังโฆ ญาณปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
แต่อยู่เป็นสิบปีนะภาษาไทยไม่ค่อยได้เป๊ะเลย
สามีจิปฏิปัน สาวกสังโฆยติจังจัต ริปริสยุคานิอาจาปริสปุคลา
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยซอมบี้เหี้ย
เยี่ยมดีกว่านะ
อัญชลีกรณีโยอนุตตรัง เตตังโลกัสสติภาว
ลูกป้าอะไอ้กะเพราอะมันมีลูกกี่คนละ
ตา ธรรมปิเน
สามแล้ว
มานี่เลยซอมบี้ตัวน้อยตัวเล็ก
ตาเต เนส
ทำไมปล่อยลูกไอ้ออฟละ
จิตโก รัตเถระมานัง
ไอ้ออฟมีเหมือนกัน
อุ้ย
เตตัมมปิตินาจิตวา
ตัว
ไป
จับไม่ได้นะ
มุนิโน
ไปไป
ตัง
ไป
จยมังคลานิวาราเตเลกม
โห ทำไมลูกดกวะ
เอ้ย
ติยุ
เหนื่อย
ปาราติโค
จะมาจัดการพวกผีตัวร้ายตัวน้อยตัวเล็ก
ต ม กมัง
มันได้ไงแมงมุม
ยะ
แกแมงมุม
โยตันตเวทินาจิตวามุนิโนตัง
คนอีกคนเดียวเธอต้องสวย มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ดาวาติกาตมัตเทวตุตารุนันตัง ตังบุเทตเวทินาจิตวามุนิโนตัง ตถาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตกะ ดาวันติโยจนะปะทังกุลิมาลวันตัง เมตังกัตมโนจิตวามุนิโนตัง ตถาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานะกะ เทวตาเสนีนาจินตายโทสวัตนัง
เช้าและ
มาเต
เปลี่ยน
สันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนิน
เฮ้ยเช้านี่แหละไม่เป็นไร ไม่เป็นไรช่างมัน เจ็บพ่นคอ แล้วก็ไปแกล้งแมวมุมต่อเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาดูกัน
บอกแล้วอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังเดี๋ยวพระไม่ได้ยิน
รู้ ไปทุกคน นี่แมวมุม
นะ หาเสียง
<laughs> เสียงดังอ่ะทุกคน เออ
เอ๊ะไหนดีกว่าดัง
ทุกคนทุกคน
ครับต่อไปก็เชิญตั้งใจบูชาถวายข้าวพระพุทธนะครับ
ไป
ก็เชิญตั้งนะโมพร้อมกันก่อนนะครับ
เอ้ย เอ้ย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 
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ย ขึ้นมาได้แล้ว จะไปแกล้งมัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ไปแล้วจ้า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ
แกล้งได้ซะด้วย
สูปา พยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทะกังว รัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ก่อนที่จะถวายภัตตาหารนะครับ ขอเชิญอธิษฐานตักบาตรกันก่อนนะครับ Idaṃ dānaṃ sīlavantānaṃ
ตัวหนึ่ง นั่น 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 นั่น
bhikkhūnaṃ
ทุกคน
Niyyādema sudinnaṃ
ไปเดินในครัวไป อย่าไป
Vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu.
ตรงนี้ร้อน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายของที่ตักบาตรนั้นแก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้มีศีลทั้งหลายนั้น ดังที่ข้าพเจ้าถวายแล้วนี้ ขอจงเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ประมาณนี้
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ
คลิปนี้ก็จบลงแค่เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย วิว เฮ้ย กดออกแล้ว เฮ้ย ก่อนที่จะลา ผมขอเข้าไปตรงนี้ก่อน คลิปนี้ก็จบลงกันแค่เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มากันด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์เลย คลิปนี้ก็จบลงกันแค่เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย